วัดดอนขนาดสวยมาก ปู่ดีใจลูกได้มา หาปู่ ถ่ายไปตรงนี้สวย ปู่อยู่นี่นะทุกคน มาไหว้ปู่กัน ใครอยากได้โชคได้ลาภมาขอปู่ที่นี่นะ สุดจริง ไม่ เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าใครมาจะสัมผัสได้เลยว่าปู่อยู่ที่นี่ ลองมาไหว้ดูนะ วัดดอนขนาด บ้านแพ้ว อุ๊ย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  สวยจริงๆนะปู่อยู่ที่นี่ด้วย ลอง ลองมาไหว้หาปู่กัน อากาศดีไม่ร้อนนะ มาไหว้กันเร็ว วัดดอนขนาดบ้านแพ้วนะ กดคลิกเลย วัดดอนขนาด อำเภอบ้านแพ้วนะครับ สวยจริง สวยจริง มา มาไหว้ปู่กัน ไปตรงนี้มีปู่ นี่แล้วแต่ต้องเราต้องเข้าถ้ำนะ ถ้าจะมาให้ครบเราต้องเข้าถ้ำหาปู่นะ ปู่สวยมากนะ บอกตรง สวยจริง สวยจริง สวยจริง